วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงินคริปโตฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับผมสามารถทำได้จริงนะครับส่วนใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับในเรื่องของการถอนเงินจากแอปนี้เลยนะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนที่คอมเมนต์แล้วก็สอบถามเข้ามาว่าตัวแอปเนี่ยยังจ่ายเงินหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทำการถอนเงินให้ดูนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่ยังไม่มีแอปนี้นะครับผมก็สามารถไปดาวน์โหลดฟรีกันได้เลยนะครับจะค้นหาที่ Google Play Store ตามชื่อที่ผมขึ้นไว้ให้ก็ได้เนาะผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ทางด้านซ้ายมือนะครับหรือลิงก์ดาวน์โหลดแอปนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงช่องคอมเมนต์นะครับผมก็สามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับสำหรับวิธีการสมัครนะครับผมก็จะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปดูในส่วนของคลิปที่1ก่อนได้เลยนะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการสมัครการใช้งานนะครับจะได้เข้าใจเบื้องต้นก่อนเลยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะอธิบายแบบคร่าวๆและกันในการใช้งานนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงการถอนเงินนะครับว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไรนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมียอดเงินพอที่จะทำการถอนได้แล้วนะครับผมสำหรับวิธีการเล่นของแอปนี้เนี่ยไม่ยากเลยนะครับเป็นในส่วนของการผสมรถนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะสอนว่าต้องเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับผมสำหรับเมนูนะครับทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับก็จะมี time นะครับแล้วก็รถแล้วก็ store นะครับแล้วก็มีในส่วนของ auto เนาะส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นยอดเงินนะครับทางด้านซ้ายของเราเนี่ยจะเป็นยอดเงินที่เรามีอยู่ณปัจจุบันเลยนะครับก็มี 316.68 สตางค์นั่นเองนะครับ Lucky นะครับก็เป็นการ spin นะครับ Ranking นะครับก็เป็นการจัดอันดับของคนที่เขาใช้งานของแอปนี้นะครับวิธีการเล่นครั้งแรกเลยนะครับเราจะต้องซื้อรถนะครับผมวิธีการซื้อรถนะครับ กดตรงหน้ากลางหน้าจอของเราเลยด้านล่างนะครับวิธีการซื้อเราจะต้องมีเหรียญทองตรงนี้นะครับผมที่เป็นเงินในเกมเนาะจะเอาไว้ใช้ในการซื้อรถในแต่ละเลเวลนะครับเลเวลแรกๆเนี่ยก็จะใช้เงินถูกมากนะครับเมื่อเราเล่นไปสูงๆเนี่ยเลเวลรถสูงขึ้นนะครับตอนนี้ผมเลเวลรถอยู่ที่24นะที่ซื้อได้นะครับ มันใช้เงินซื้อค่อนข้างแพงนะเห็นไหมเมื่อเรากดไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้นะครับเมื่อ มันจะขึ้นให้เราดูในส่วนของโฆษณาหรือว่าวิดีโอนั่นเองนะครับเพื่อที่จะรับเงินมาซื้อรถนั่นเองนะครับผมมันจะดูได้วันละ30ครั้งนะครับซึ่งการถอนเงินครั้งแรกสำหรับคนที่เล่นครั้งแรกเลยนะเขาจะให้เราดูวิดีโอตรงนี้เนี่ยทั้งหมด5ครั้งนะครับก็ให้เราดูตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยไปถอนเงินเมื่อเรามียอดครบขั้นต่ำนะครับผมประมาณนี้กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ Store นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการซื้อรถตั้งแต่เลเวล1จนถึงเลเวลที่เราถึงนะครับ เลเวลที่ผมถึงอยู่ประมาณ 24 เนาะนี่ฮะ เราอาจจะซื้อเลเวล 23 มาก็ได้นะครับผมเนี่ยเราซื้อเลเวล 23 มานะครับ ถ้าตรงหน้านี้นะครับผมเรามีรถของเลเวลอะไรเนี่ยเราก็จับรวมกันแบบนี้เลยนะ อย่างเช่นนะผมรวมไปเป็น 25 เนาะ แล้วก็เอา 25 ไปรวมกับ 25 นะครับ แล้วเราก็ปล่อยไว้แบบนี้นะครับผมรถเนี่ยมันก็จะทำการวิ่งไปเรื่อยๆของมันเองนะครับ เมื่อรถมันเข้าจุดตรงนี้นะครับผมมันก็จะเป็นเงินเหรียญทองขึ้นมาบวกตรงนี้นะครับนี่ฮะเอาไว้ซื้อรถต่อไปแล้วก็เอารถเนี่ยมารวมกันบวกกันไปเรื่อยๆนะครับผมเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะอัพเลเวลนะครับเมื่ออัพเลเวลเสร็จเนี่ยเราก็จะได้รับเป็นเงินมานะครับซึ่งเงินแต่ละครั้งเนี่ยมันอาจจะได้ไม่เยอะเนาะเราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับผม ส่วน auto ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับมันจะเป็นเวลา auto ในการเล่นหรือว่าจับรถเนี่ยมารวมกันนะครับมันจะทำการรวมให้โดย auto เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะครับผมนะเราก็สามารถกดดูวิดีโอแล้วก็ใช้ตรงนี้ได้เนาะ ต่อไปนะครับกดไปที่โปรไฟล์ด้านบนของเรานะครับสำหรับใครที่ต้องการแนะนำเพื่อนก็สามารถไปแนะนำเพื่อนได้นะ มันมีวิธีการแนะนำเพื่อนอยู่ตรงไหนนะผมไม่แน่ใจนี่ด้านล่างหรือเปล่า นี่ตรงนี้เลยด้านล่างซ้ายนะครับ ก็จะมีในส่วนของinvite friend นะครับเป็นการแนะนำเพื่อนเนาะสำหรับตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถไปแนะนำเพื่อนได้เลยนะครับแนะนำผ่านช่องทางไหนก็ได้นะครับทุกช่องทางเลย Facebook Twitter Instagram นะครับ TikTok YouTube นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลนะว่าจะแนะนำผ่านช่องทางไหนนั่นเองนะครับก็ลองไปแนะนำเพื่อนดูนะครับก็จะได้รับเงินเพิ่มเติมเนาะตรงนี้เนี่ยผมก็ ใส่รหัสโค้ดจากช่องของพี่โดมมานะครับผมก็ช่วยพี่โดมไปนะครับผมวิธีการแนะนำก็ประมาณนี้นะครับต่อไป lucky นะครับที่เป็นกล่องของขวัญด้านบนตรงนี้จะเป็นการ lucky draw นะหมุนวงล้อนะครับก็จะลุ้นรับในส่วนของเหรียญทองนะครับเงินนะครับผมก็ลองมาเล่นมาหมุนดูได้นะครับประมาณนี้เลย ต่อไปก็เป็นอันดับ ranking นะครับผมก็ มีคนที่เขาเล่นแอปนี้ค่อนข้างเยอะนะอันนี้เป็นเพื่อนที่เราแนะนำไปนะครับก็มีคนเล่นเยอะมากนะครับผมได้รับคะแนนเยอะมากนะครับผมนี่ตามนี้เลยเนาะ ก็ลองมาดูได้เนาะสำหรับคนที่เขาเล่นแอปนี้นะครับ ต่อไปนะครับวิธีการถอนเงินนะครับว่าต้องถอนตรงไหนอย่างไรนะครับก็ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับนี่ตรงที่มันเป็นรูปบัตรนะกดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเรากดมาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นจำนวนขั้นต่ำนะครับสำหรับการถอนเงินเนาะถ้าของใครขึ้น 0.1 หรือว่าขึ้นต่ำกว่าของผมเนี่ยก็สามารถถอนได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยผมถอนไปหลายครั้งแล้วนะครับมันก็เลยขึ้นเริ่มที่60 บาทนะครับถึง 1,200 บาทนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีที่316 บาทนะครับผมก็จะถอนไปที่300 บาทเลยนะกดเข้าไปแล้วก็กดด้านล่างตรงนี้นะครับเมื่อเรากดมาแล้วเนี่ย ในส่วนของการถอนเงินนะครับก็จะมีเหรียญ TRX ก็คือเหรียญตอนนั่นเองนะครับแล้วก็ USDT นะครับเป็นเครือข่ายของ TRC 20นะครับผมก็คือ ตอนนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่จะถอนเนาะก็แนะนำนะครับให้ใช้กระเป๋า Binance นะครับผมเพราะว่า กระเป๋าไหนที่สามารถเก็บเหรียญตอนหรือว่า TRX ได้เนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนของ Bitkub นะครับไม่มีเหรียญ TRX ในการเก็บเหรียญนะครับ จะเป็น SatangPro Binance นะครับผมที่มีเหรียญตอนนะครับ ส่วน USDT นะครับ Bitkub มีนะ แต่ Bitkub ไม่มี เครือข่ายของ TRC 20 นะครับ ถ้าเป็น Binance นะครับจะมี TRC 20 เนาะสำหรับ USDT เดี๋ยวผมจะเปิดของ Binance ให้ดูนะครับ โอเคครับ ก็อยู่ในส่วนของกระเป๋า Binance เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาดูที่ Wallet เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมมีในส่วนของ USDT อยู่ประมาณ 780 บาทเนาะหรือ 23.23 เหรียญนะครับผมเราก็กดไปที่ USDT นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรากดคำว่าฝากนะครับผม เมื่อเรากดฝากมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของเลือก Network ให้เรานะครับ ให้เราเลือกไปเป็น TRC 20 เนาะก็คือตอนนั่นเองนะครับสำหรับ Binance นะ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบกับ Bitkub ให้ดูนะครับ เราไปดูที่ Bitkub นะครับผมโอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นในส่วนของกระเป๋า Bitkub นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Network นะครับของ USDT นะครับว่ามันมี TRC 20 หรือเปล่านะครับ ก็ให้เรากดเข้ามาที่เหรียญนะครับ ตรงคำว่าฝากนะ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับผม ในส่วนของ Bitkub นะครับ มันจะเป็น ERC นะครับ ERC 20 นะครับ ก็คือเป็น Ethereum นะครับผม มันไม่ใช่ของตอนนะครับ ก็เลยไม่สามารถฝากเข้า Bitkub ได้ กระเป๋าไหนที่สามารถฝากเป็นTRC 20 ได้เราก็สามารถใช้กระเป๋านั้นในการรับเงินได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปใช้ในส่วนของ Binance นะในการรับเหรียญนะครับ โอเคนะครับ ก็เข้ามาที่ Binance นะครับ เลือกไปที่คำว่า on นะครับ หรือว่า TRC 20 เนาะกดเข้าไปนะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีลิงก์กระเป๋านะครับ ขึ้นมาให้เราใช้ในการรับเงินนะครับ ก็ให้เรา Copy ตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วเราก็กลับไปที่แอปของเรานะครับ โอเคนะครับ ผมก็เข้ามาอยู่ในส่วนของหน้าการถอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะถอนเป็น USDT นะครับ 300 บาทนะครับ ก็ประมาณ 10.0 นะครับผม 10 เหรียญนะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดต่อไปเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราวางนะครับลิงก์กระเป๋าที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้ลงในช่องนี้นะครับผม วางลงไปนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ให้เรากด withdraw ด้านล่างนะครับกดเข้าไป โอเคนะครับ ยอดเงินเนี่ยก็ถูกตัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถามว่ามันใช้เวลานานไหมในการถอนเงินนะครับ จากที่ผมเคยถอนมาเนี่ยก็ไม่เกิน 2 วันหรือว่า 3 วันนะครับ เงินเข้ากระเป๋าของเราแน่นอนนะครับ ผมสำหรับใครที่เคยถอนแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ใช้ใหม่คนอื่นๆได้นะครับโอเคนะครับสำหรับแอปนี้ก็วิธีการใช้แบบนี้เลยนะครับ วิธีการถอนเงินก็ทำแบบนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ผมถ้าเงินเข้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปอัปเดตให้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ